สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนผักนะครับ ผมมาดู ฟักทองที่ปลูกไว้ แล้วก็ห่อถุงพลาสติกไว้ ลูกฟักทองโตจนคับถุงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนถุงพลาสติกนะครับ การที่ห่อถุงพลาสติกก็คือ หนึ่งนะป้องกันพวก หอยทากป้องกันในแมลงวันทองมาเจาะเนาะตอนที่ ลูกเขาประมาณแบบเกือบเท่ากำปั้นนะผมก็เริ่มห่อแล้ว คราวนี้ สองก็คือเนี่ยด้านข้างมันเป็นป่าเยอะ ป่าหญ้าหนา มันจะมีหนูมา กัดมาแทะฟักทองผมลูกหนึ่งแล้ว ผมก็เลย ห่อห่อจนกว่าจะเก็บ ก็เลยลูกนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนนะครับ เพราะมันแน่นแน่นถุงแล้วตอนนี้ นี่ดูลูกครับ โตแล้วครับ ขับถุงฉีกถุงทิ้งเลยนะครับ แน่นมาก มันยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ ถ้าแก่มันจะเป็นสี สีนวลขาวแบบรอบๆตรงเปลือกนะครับ อันนี้ยังเขียวเข้มอยู่ ว้า ลูกก่อนที่โดน หนูแทะ โตกว่านี้นะครับ พอไปผ่ากินแล้ว มันก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะ มันยังไม่มันเท่าไหร่ มันมันนิดๆครับ เดี๋ยวลูกนี้จะให้แก่ๆจะได้มันๆเลย อ่าเอาละโอเคเสร็จแล้วครับห่อแค่นี้แหละครับ มาดูฟักทองอีกลูกหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็ เล็กกว่าลูกที่ห่อถุงเมื่อกี้นะ แล้วก็มีอีก สามลูก ตรงป่าหญ้าตรงนี้มาดูหน่อย มาแอบอยู่ในป่าหญ้า หนึ่งลูกอันนี้ก็ลูกเล็กลงมาหน่อย เพราะเกิดทีหลังมีอีกสองลูกหนึ่งสอง เดี๋ยวถ้ามัน โตแบบแน่นถุงก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนถุงพลาสติกให้ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย รอบๆมันเป็นป่าหญ้าหนามากเลย มีหนูมาแทะก็เลยต้องห่อถุงพลาสติกไว้ ป้องกันหนูแทะนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชม แล้วก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Forty Forest ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ